สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่เกมเบนเบนนะครับ
เมียน
โอ้โห ตัวนี้ที่กดเล่น เราไปเล่นเลยดิ
อะไรเหมือนลิงอ่ะ
เบาเสียงนี่
เล่นคนเดียวดีกว่า โอเค เข้าเกมแล้ว
โอ้ย
อะไรเนี่ย สำหรับ อะไรว่าอ่านไม่ออกเลย ข้ามไปดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลาครับผม แต่ผมรู้อยู่แล้วว่ามัน อะไรวะ อะไรผมไม่ได้ดูอันนี้ มา
โอ้ย
ไป หาบัตร หาอะไรนะ แบตเตอรี่ มา เฮ้ย เจ้าโดนเหรอ
โอเวอร์เลย
ไป อีกอันนึง กด ไป อย่างนี้แหละ เฮ้ย เห็นตัวอะไรไหม อ้าว แป๊บหายไปเลย ต้องหาไข่แองกี้เบิร์ดเหรอ หรือว่าไข่สกิบิดี้ทอยลิต อาจจะเป็นเพลงซีบีดีบีดีดอบดอบเย่เย่ซีบีดีบีดีดอบ อันที่สอง
จะขับแต่เยอะ
ลุงน้องพี่อะ เดินเช้ากันหน่อย
ไข่อันที่สาม ไข่อันที่สี่ ไข่อันที่ห้า มาและไข่สุดท้าย นี่แหละคือสุดท้ายท้ายจริงแล้ว
เกมโอเวอร์เลย
เออ นี่ไงไข่สุดท้ายแท้จริง
แขนหลักเลย
สอง สาม สี
ลุง่จะระดับโซมี
ห้า หก โอเคครบแล้วเนาะ โอ้ไม่ได้คีย์การ์ดหนึ่งอันแล้ว
ดูกันมาโซ
มา
มี
ไป มาดิวะเจ้าเล่ เออ เร็วๆดิว่าอีลุงตู่นี่ อีลุงตู่ป้าข้างบ้าน โอเค ยังไงนะ ลืมเฉย ลืมเอาคีย์การ์ด ไม่ใช่คีย์การ์ดหรอ ค้อนเหรอ ค้อนตุ่มตะลำตำตุ่มใส่หน้า มา อย่าให้โดนนกบีบคอกี้บองวองนะ ถ้าโดนนกบีบคอกี้บองบองตายแน่นอน ผมว่าผมโดนบีบคอกี้บองวองเนี่ย เนาะทุกคนว่าปะ เพราะผมมัน มา ไปบีบคอกี้บองวองกันพร้อมกัน รอยเท้าใครวะ ไปไหม เออ นี่ตัวสีส้ม เออ อันนี้ตัวสี Skibidi เปล่า ไม่ใช่ สีน้ำเงิน อันนี้สีชมพู อันนี้ตัวสีเขียว อันนี้ผม speed นะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง มา มาหาลูกพี่ลูก มา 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 มาหาพี่ลูก ลูกพี่ ลูกพี่ สวัสดีครับ ลูกกดตรงนี้ลูก มันยังไม่ต้องกดปะโอ้โห ตายแล้วกู
โอ้โห ลุงคานเหมือนหมาเลย
ตายแล้วกู
มาลาลาโซมียะ ลุง
เอาหายไปไหนแล้ว เจอคำแตก หายไปไหนแล้ว
ฮะมันบอกว่าตกตู้เย็นที่บงบง อย่าจี้บอกบ้องนะ อย่าตุยเย่จริงบอกบ้องนะ ลุงอ่ะ ลุงชอบขี้เมาอ่ะ อย่าลุง
มาโดนตุเยกี่บองบองมา
ไม่ใช่แม่ของนายนะเว้ย
มา มาอีตุเยกี่บองบอง
ขี้บองบ้องอีกแล้ว
มึงชนเข้าไป เออ เดี๋ยว เปลี่ยนลิฟเทม
กลับบ้านไปฝากเมียดีกว่า
อืม ไป โดนบีบคอกี้หว่องวอง ไม่มีหาเลยหรอก เอา เอา ตายแล้วผมอะ อู้หูกี้ว่องวองมาแป๊บเลย เฮ้ย ตุยเย่กี้ว่องวอง กี้ว่องวอง โอ้โห บักลานี่เนี่ย ขอ มา เดี๋ยวถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่นอะไร คอมเมนต์มาได้เลยนะครับใต้คลิปนี้ เดี๋ยว ผมขอลาตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย